เผยคะแนนทดสอบ Geekbench ของ Galaxy A ห้าห้า ใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แรงขึ้นกว่า Galaxy A ห้าสี่ ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ได้เปิดตัว Galaxy A Series รุ่นเล็ก อย่าง Galaxy A สิบห้า Galaxy A สิบห้า ห้า จี และ Galaxy A ยี่สิบห้า ไปแล้วนะครับ ล่าสุดในรุ่นกลางรุ่นหลักอย่าง Galaxy A ห้าห้า ก็มาสานต่อ Galaxy A ห้าสี่ ก็ได้ทดสอบแล้วบน Geekbench และก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ โดย Galaxy A ห้าห้า ที่ใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ทำคะแนนทดสอบบน Geekbench โดยทำคะแนนแบบ Single Core และ Multi Core ได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมที่ใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ โดยคะแนนแบบ Single Core ทำได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบหก คะแนน ขณะที่ Galaxy A ห้าสี่ ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนครับ สำหรับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มาพร้อมกับ ซี พี ยู แปด core แบ่งเป็น core ประสิทธิภาพ สองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ core core ประหยัดพลังงาน สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สี่ core และยังรองรับ จี พี ยู Xclipse ห้าสามศูนย์ บนสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ สอง มีความแรงกว่า จี พี ยู Mali ที่ใช้ใน Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ครับ นอกจากนี้ Galaxy A ห้าห้า คาดว่าจะให้กล้องหลัง สาม ตัว พร้อมหน้าจอที่มีขอบบางมาก รวมถึงการได้ลำโพงสเตอริโอ และกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ด้วยครับ